Z T V.
บริษัทไทยบริดจสโตนจำกัด จัดทำโครงการ Bridgestone Global Road Safety กิจกรรมเพื่อสังคมของกลุ่มบริษัทบริดจสโตนทั่วโลก ตามนโยบาย Our Way to Serve นำร่องเป็นประเทศแรก โดยร่วมมือกับองค์กรพันธมิตรเครือข่ายมูลนิธิเพื่อความปลอดภัยทางถนน และภาคีในพื้นที่ สร้างจิตสำนึกเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน และความสำคัญของการรักษากฎวินัยจราจรสู่เด็กและเยาวชน พร้อมประกาศเปิดโครงการครั้งแรก ณ โรงเรียนกะทู้วิทยาจังหวัดภูเก็ต
So Bridgestone has selected the Thailand uh, to be first countries.
กิจกรรมนี้เราจะมี สี่ กิจกรรมหลักด้วยกันค่ะ ที่จะทำเลือกจาก สี่ โรงเรียนใน สี่ หัวเมืองหลักนะคะ แล้วเราก็จะทำงานร่วมกับหน่วยงานและก็องค์กรท้องถิ่นนะคะ โดยที่มุ่งหวังว่าเราจะมอบความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนนนะคะ พร้อมปรับปรุงโครงสร้างการจราจรพื้นฐานให้กับโรงเรียนและก็ชุมชนรอบข้างด้วยนะคะ
บริดจสโตน เป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญกับการจัดกิจกรรมด้านความปลอดภัยบนท้องถนนมาโดยตลอด โดยมีจุดมุ่งหมายสูงสุดในการก้าวสู่องค์กรแห่งความเป็นเลิศในทุกๆด้าน และพร้อมเป็นองค์กรอันดับหนึ่งในใจผู้บริโภคตลอดไป